จะพาคุณผู้ชมนะคะมาพูดคุยแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของศาสตร์ในการผ่อนคลาย แล้วก็ลดเรื่องความตึงเครียดสะสมนะคะเพราะเชื่อแน่ว่าหลายคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเครียดแน่นอน แต่ว่าตอนนี้เราอยู่กับกูรูเรื่องของการดูแลสุขภาพค่ะของศาสตร์นี้นะคะ นั่นก็คือคุณภคนิตศรัทธา ผู้จัดการฝ่ายอบรมศูนย์ดูแลสุขภาพ Aster Spring ค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ้อค่ะ ก่อนอื่นนะคะอยู่กับกูรูผู้เชี่ยวชาญด้านของความเครียดนะคะ เราก็ต้องปรึกษาก่อนแล้วกันค่ะ ว่าสาเหตุของความเครียดต่างๆ นั้น ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากเรื่องอะไรบ้างคะ
จริงๆแล้วโดยหลักๆ ถ้าเอาให้เกี่ยวข้องกับชีวิตมากที่สุดก็คือเรื่องของพฤติกรรมการใช้ชีวิต ของเราในปัจจุบัน ทั้งหมดเลยค่ะพูดคำเดียวเราจบเลย เพราะว่าจริงๆ พฤติกรรมการใช้ชีวิตก็คือจะเกี่ยวข้องกับอาหารน้ำดื่ม แล้วก็การหายใจแล้วก็รวมไปถึงความเครียด ความเครียดที่เกิดจาก ส่วนตัวเรื่องงานชีวิตประจำวัน แล้วก็โดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมือง คือเป็นจุดเริ่มต้นของโรคภัยต่างๆ เพราะเนื่องจากว่าความเครียดเวลาเราเกิดขึ้นเนี่ยผลที่ร่างกายได้รับก็คือผลที่มาจากเรื่องของทำให้ระบบการไหลเวียนเลือดผิดปกติ น้ำเหลืองบกพร่องนะคะ ระบบของน้ำเหลืองบกพร่องเพราะน้ำเหลืองบกพร่องก็คือการต่อต้านเรื่องของโรคเชื้อโรคต่างๆ ก็ลดน้อยลงนะคะ เครียดมาจากเรื่องของ งานหรือว่าอาชีพต่างๆเนี่ยอาจจะทำให้เกิดนอนไม่หลับ พอนอนไม่หลับมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ทุกอย่างเลยค่ะ ระบบขับถ่ายในเรื่องของสิว เป็นฝ้าหรือแม้กระทั่งในเรื่องของผิวขาดน้ำอาการบวมน้ำ
แต่เรื่องของไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตนะคะหรือว่าของการทำงานต่างๆเนี่ยบางครั้งค่ะด้วยข้อจำกัดเนี่ยนะคะทำให้เราเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตประจำวันได้ไม่มากนัก เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องมาเรียนรู้ค่ะวิธีการที่จะอยู่ในสังคมนะคะแล้วก็ไลฟ์สไตล์แบบเดิมของเรานี่แหละอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้าง แต่สามารถใช้ชีวิตได้ด้วยสุขภาพที่ดี แล้วก็ลดปัญหาเรื่องของความเครียดกันนะคะ มีอะไรแนะนำได้บ้างคะสำหรับคนที่แบบว่าเอ๊ะรู้สึกแล้วว่าตัวเองแบบ ไม่ค่อยปกติ สิวเริ่มเยอะหน้าเริ่มหมองผิวเริ่มไม่สม่ำเสมอค่ะ อะไรคือสิ่งที่เราจะสามารถตรวจสอบได้เบื้องต้น
อันดับแรกเลยก็คือการสังเกตตัวเองก่อน โดยวิธีการของAster Spring นะคะก็คือ ได้ <laughs> ได้แต่ว่ามันบอกฟ้องอยู่แล้วบนภาพที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือระบบ Face Mapping อันดับแรกคำว่า Face Mapping ก็คือการอ่านแผนที่สภาพผิวนะคะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 14 โซนด้วยกัน อันนี้จะเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ Aster Spring นะคะ ก็คือ โซนไหนต่างๆเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องเป็นการ ผสมผสานระหว่างศาสตร์ตะวันออกกับศาสตร์ตะวันตก อย่างเช่นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของระบบการย่อยอาหารในเรื่องของ ระบบของขับถ่ายนะคะ จะปรากฏเลยว่าจะมีความผิดปกติเกิดขึ้นที่บริเวณหน้าผาก
ก็หมายความว่าในแต่ละพื้นที่บนใบหน้าถูกแบ่งเป็น 14 โซน และแต่ละโซนค่ะเมื่อเรามีปัญหานะคะผิวณจุดนั้น คือการสะท้อนว่าความสมดุลของร่างกายของเราในอวัยวะภายในบางส่วนนั้น เกิดปัญหาขึ้นมา เพื่อเราจะได้รักษาและบำบัดได้ถูกจุดนะคะสำหรับคนที่เริ่มไม่มั่นใจว่าสาเหตุต่างๆของการเกิดสิวเกิดผดหรือว่าริ้วรอยเนี่ยมาจากการดูแลตัวเองหรือเปล่า อย่างเช่นการดื่มน้ำน้อยการนอนดึกนะคะหรือว่าปัจจัยต่างๆ เช่นการแต่งหน้าค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อก็จะมีวิธีการในการตรวจเช็คสุขภาพ เพื่อทำให้เรามั่นใจมากขึ้นว่าปัญหาตรงนั้นเกิดจากอะไรมาฝากกันด้วย
Make it stop, or else my heart is going to pop. 'Cause it's too much, yeah, it's a lot to be something I'm not. I'm a fool out of love, 'cause I just can't get enough.
หลังจากที่เจี๊ยบเนี่ยไปตรวจสุขภาพผิวด้วยเครื่องตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาให้พี่อ้อค่ะ แนะนำค่ะว่าวิธีการตรวจเนี่ยพอทราบปัญหาแล้วเราต้องแก้ไขกันยังไงบ้าง ปัญหาส่วนใหญ่นี่คือบ่งบอกอะไรได้บ้างแก้อะไรได้บ้างคะพี่อ้อ
โดย ได้คำตอบออกมาแล้วจากการ consult แล้วเนี่ยนะคะก็คือโดยหลักการของ Aster Spring เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มในการดูแลใช่ค่ะพื้นกลุ่มแรกก็คือดูแลในเรื่องของการปรับสมดุลที่เราเรียกว่า balancing ก่อน balancing ก็คือจะ ปูพื้นฐานในเรื่องของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นก่อน อย่างเช่นเรื่องของ เป็นสิวต้องดูแลก่อน เป็นผิวแพ้ง่ายไวนะคะมีผื่นขึ้นหรือว่าแดงง่ายนะคะก็ต้องดูแลเรื่องนั้นก่อน หรือเป็นผิวที่ขาดความชุ่มชื้นค่ะ เพราะว่าความชุ่มชื้นเป็นพื้นฐานของปัญหาผิวทุกเรื่องเลย ถ้ามีความชุ่มชื้นปริมาณมากพอผิวก็จะแข็งแรงที่จะดูแลเรื่องอื่นต่อเนื่องกันไป
อ๋อค่ะ
นะคะ นอกจากกลุ่ม balancing แล้วต่อไปเนี่ยพอ พื้นฐานปรับได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะไปดูแลเรื่อง nurturing ก็คือในกลุ่ม nurturing เนี่ยจะแก้ไขปัญหาที่ตรงจุด ก็คือต่อเนื่องจาก balancing ก็คือถ้าเกิดว่าในเรื่องของมีรอยแผลเป็นจากสิว หรือริ้วรอยต่างๆเนี่ยก็จะดูแลเรื่องนั้นซ่อมแซมแล้วก็เสริมนะคะเรื่องนั้นแล้วก็ในเรื่องของ aging นะคะก็คือริ้วรอยที่เกิดขึ้นนะคะเราก็จะไป ดูแลในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอย เติมความแข็งแรงให้กับความยืดหยุ่นของผิวนะคะรวมไปถึงเรื่องของสีผิวที่เกิดขึ้นจากการ ไม่ได้ดูแลต่างๆนะคะหรือขาดความชุ่มชื้นมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยก็จะดูแลเรื่องของผิวขาวกระจ่างใสขึ้นคือ brightening คือออกซิเจนที่ผิวต้องการเนี่ยเวลาที่ผิวขาดออกซิเจนคือร่างกายมันฟ้องอยู่แล้วเราเห็นไง
บ้างอะที่ชัดๆเลย
ร่างกายมันฟ้องคือเวลาที่เราขาดออกซิเจนเนี่ยร่างกายจะถึงขั้นขนาดว่ามึนศีรษะใช่ไหมคะหน้ามืดเป็นลมหมดสติ แต่ถ้าเป็นผิวผิวจะฟ้องว่าผิวมีริ้วรอย หมองคล้ำมีสิวอุดตันเกิดขึ้น ผิวมันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูหมองคล้ำ
แก่ก่อนวัย
และถูกต้อง <laughs> ในเรื่องของการทำทรีทเมนต์เนี่ยมันเป็นวิธีหนึ่งที่ ได้ความเข้มข้นของการแก้ปัญหานะคะ ทุกอย่างเลยในเรื่องของสุขภาพกับผิวที่เกิดขึ้น
แล้วสำหรับวิธีการในการแก้ไขปัญหาผิวนะคะ โดยการเติมออกซิเจนแบบเร่งด่วนกับคุณผู้ชม เขามีวิธีหนึ่งนะคะให้คุณผู้ชมเลือกได้เป็นทางเลือกกัน นั่นคือการเติมเต็มออกซิเจนโดยตรงเลยออกซิเจนแบบ pure เลยบริสุทธิ์เลยค่ะ เข้าไปในผิวหน้า เพื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะเดี๋ยวต้องให้พี่อ้อแนะนำนิดนึงว่าคืออะไร
ค่ะ Aster Spring จะมีทรีทเมนต์นะคะที่เกี่ยวข้องกับออกซิเจนโดยตรงก็คือการใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าออกซิเดิมเป็นการเติมออกซิเจนให้กับผิวนะคะด้วยเครื่องมือออกซิเดิมเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ แยกอากาศนะคะก็คือจะรวบรวมอากาศเข้ามาผ่านเครื่องเครื่องจะเป็นตัวกรอง อันไหนที่ไม่ใช่ออกซิเจนจะปล่อยออก อันไหนที่เป็นออกซิเจนจะเก็บเอาไว้ แล้วก็ในการทำทรีทเมนต์ก็คือจะเป็นเครื่องมือที่ผลักออกซิเจนแล้วผ่านเซรั่มบำรุงผิวที่เกี่ยวข้องกับปัญหาผิวของแต่ละคนลงไปพร้อมกัน บางครั้งเนี่ยการใช้ผลิตภัณฑ์หรือทรีทเมนต์อื่นๆเนี่ยค่ะก็จะได้รับผลประโยชน์หรือประสิทธิภาพตามทรีทเมนต์นั้นๆ แต่ว่าการใช้เครื่องออกซิเดิมช่วยด้วยเนี่ยเป็นการที่ได้ทั้งบำรุงผิวนะคะแล้วก็ออกซิเจนในวินาทีเดียวกัน แต่ว่าออกซิเจนก็จะมีส่วนทำให้ผลักเซรั่มที่เราบำรุงผิวลงไปเนี่ยค่ะลึกแล้วก็นานกว่า ปกติ
ค่ะและพิเศษนะคะสำหรับคุณผู้ชม Beauty Healthy by เจ๊บเจ๊บ Mango ค่ะ พี่อ้อก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ มาฝากด้วยสำหรับคุณผู้ชมค่ะ 3 ท่านผู้โชคดีนะคะ
ค่ะสำหรับรายการนี้พิเศษเลยนะคะจากผู้ชมที่มาจากดูรายการนี้นะคะ รับไปเลยก็คือ gift set มูลค่า 500 บาทสำหรับการมารับการ consult นะคะปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญที่นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยเมื่อซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ จะได้รับส่วนลด 10%นะคะ แล้วก็เกิดว่าได้รับการแนะนำให้ทำทรีทเมนต์นะคะ ก็จะได้ส่วนลด 1,000 บาทนะคะ
เอาละค่ะและสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจจะรับกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะที่ทางพี่อ้อจะมอบให้แล้วก็ทางสถาบันมอบให้เนี่ยเพียงแค่ส่งค่ะปัญหาของคุณผู้ชมนะคะมาที่เมลนะคะนั่นก็คือ ilovemangotv@gmail.com ค่ะบอกปัญหาผิวนะคะปัญหาสุขภาพของคุณ เพียงแค่ 3 ท่านแรกนะคะที่เขียนมาตรงใจค่ะ เราก็จะมีสิทธิพิเศษมอบให้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อ้อด้วยนะคะที่มาให้ข้อมูลเราดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพค่ะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะ Beauty Healthy by เจ๊บเจ๊บ Mango สัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วละค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ เราจะมีเรื่องราวของการพักผ่อนการดูแลสุขภาพ หรือว่าความสวยความงามอะไรมาฝากกัน อย่าลืมติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
Life is a maze and love is a riddle. I don't know where to go. Can't do it alone. I try, but I don't know why. I'm just a little girl lost in the moment. I'm so scared, but I don't show it. I can't figure.